สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ คุณแม่คุณพ่อทางไลน์หรือว่าทาง YouTube เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นบ่เห็นคลิป แนวทางเลขฮานอยวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะจ้ะเนาะ พ้อกันอีกเทื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มื้อวานนี้ เลขในตารางสามตัวแตกเด้อจ้ะเด้อ สำหรับมื้อวานนี้สามตัวแตกเนาะจ้ะเนาะ แปดหกเก้า ในตารางเนาะจ้ะเนาะ รอบ ปกติ แล้วก็ รอบพิเศษแปดเก้าสองตัวเด้อจ้ะเด้อเลขในตาราง รอบปกติแตก แปดหกเก้าแล้วก็ หกชุดเน้นเก้าหกตัวกลับเนาะจ้ะเนาะ แอดมินหนูน้อยยินดีกับทุกท่านที่ถือรางวัลเด้อจ้ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่รอ พ้อกันอีกเทื่อวันที่ ยี่สิบสี่เด้อจ้ะเด้อ สำหรับ เลขชุดสามตัวเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเลขในตารางมา ยี่สิบคู่ที่แอดมินหนูน้อยจับให้เด้อจ้ะเด้อ จังได้กับเขา บางเทื่อกับตัวตรงบางเทื่อกับโตดเนาะจ้ะเนาะส่วนหลายก็จะเป็นโตด จับเอาหมด ก็คือจะได้ทั้งหมดยี่สิบคู่เด้อจ้ะเด้อสำหรับท่านผู้ชม ที่ว่ามันหลายโพด เลือกเอาเนาะจ้ะเนาะเลือกเอาถ้าเลขในตารางมากก็คือบ่พลาด แต่ว่ามาดูอยู่เด้อจ้ะเด้อสำหรับเลขในตารางพิเศษปกติและ วี ไอ พี สามรอบเนาะจ้ะเนาะเน้นพิเศษปกติและ วี ไอ พี คลิปนี้บ่มีหยังหลายเด้อจ้ะเด้อเจอกันอีกที ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สวัสดีค่ะ